วันนี้เรามาคุยเรื่อง Rocket Lab กันครับ หุ้นที่ร้อนแรงมากตัวหนึ่งเลยในปี สองพันยี่สิบห้า ก็ปีที่แล้วนี่เอง หุ้นตัวนี้พุ่งขึ้นไปถึง หนึ่งร้อยแปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ทำให้มูลค่าบริษัทตอนนี้ทะลุ สี่จุดสี่ หมื่นล้านดอลลาร์ไปแล้วครับ แต่เบื้องหลังตัวเลขสวยๆ แบบนี้ มันมีความเสี่ยงอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่า ตอนนี้จรวดหลักของเขาคือ Electron ครับ ซึ่งมีสถิติความสำเร็จ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มในปี สองพันยี่สิบห้า แต่ที่น่าสนใจคือกำไรต่อการปล่อยหนึ่งครั้ง อยู่ที่แค่ สาม ล้านดอลลาร์เองครับ เพราะเป็นแบบนี้มันก็เลยเกิดคำถามเรื่องมูลค่าบริษัทที่สูงลิ่วขึ้นมาทันที กว่าจะคุ้มกับมูลค่าบริษัทเนี่ย Electron ต้องบินถึง หมื่นสี่พันหกร้อยหกสิบเจ็ด เที่ยวบินเลยนะครับ ความหวังทั้งหมดของบริษัทก็เลยไปอยู่ที่จรวดรุ่นใหม่ ที่ชื่อว่า Neutron ครับ ซึ่ง Neutron ก็เจอกับความท้าทายทางวิศวกรรมครั้งใหญ่ สอง อย่างด้วยกัน คือเขาเลือกใช้คาร์บอนไฟเบอร์ที่เบาแต่เปราะ เทียบกับสแตนเลสของคู่แข่งที่ทนกว่ามาก เพราะความเสี่ยงมันสูงมาก Rocket Lab ก็เลยต้องปรับกลยุทธ์ใหม่เพื่อความอยู่รอดครับ นั่นก็คือการเปลี่ยนตัวเองเป็น one stop shop ครับ คือทำทุกอย่างครบวงจร เพราะอะไร เพราะกำไรต่อภารกิจอาจพุ่งจาก สาม ล้านเป็น สองร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์ได้เลย แต่แผนนี้ก็มีความท้าทายใหญ่อยู่เหมือนกัน นั่นก็คือเรื่องการผลิตในสเกลใหญ่ แล้วนักวิเคราะห์เขามองราคาหุ้นตอนนี้ว่ายังไง สรุปคือมูลค่าหุ้นตอนนี้มาจากความคาดหวังว่าทุกอย่างจะ perfect โดยที่ยังไม่ได้มองความเสี่ยงจริง คำถามสุดท้ายก็คือ Rocket Lab กำลังเดิมพันกับอนาคตที่ไร้ที่ติ แต่ในโลกวิศวกรรม ความสมบูรณ์แบบ